คลิปนี้นะคะก็จะพาทุกท่านมารับชมการประดิษฐ์เย็บแบบตัวกระหนกหรือว่าตัวเหงานะคะ อันดับแรกเลยก็จะวาดเป็น pattern ลงใบตองแบบนี้นะคะ หรือสามารถวาดเป็น pattern ก่อนแล้วค่อยมาทาบลงกับใบตองแล้วค่อยตัดแบบแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของขนาดของแบบอันนี้ไม่จำกัดไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่ทุกท่านจะนำไป ทำเป็นชิ้นงานนะคะ ตัวนี้ก็สามารถนำไปประดิษฐ์ได้หลายอย่างมากเลยค่ะ พวกพานบายศรีสู่ขวัญ กระทง หรืองาน แบบตัวสัตว์อย่างเช่นพญานาคอะไรแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันนะคะสำหรับเย็บแบบแบบชนิดนี้นะคะ ในส่วนที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะทำในส่วนของหางของตัวกระหนกนะคะ ถักเปียด้วย ใบโกสนสีเหลืองนะคะ แล้วก็ถักสลับ กับใบลิ้นกระบือค่ะ ถ้าท่านใดอยากได้ในส่วนของหางที่ยาวขึ้น ก็สามารถเพิ่มจำนวนชั้นหรือสามารถลดหลั่นชั้นลงได้นะคะ หรือว่าอยากจะได้ ให้หางมีความพลิ้วก็สามารถใส่ลวดเข้าไปเพื่อที่จะสามารถทำให้หางสามารถดัดงอทรงได้นะคะ หรือว่าใส่ลวดเข้าไปใน pattern เพื่อที่จะให้ pattern ของเราดัดงอไปในลักษณะที่เราอยากจะได้ก็สามารถใส่ได้เช่นกันค่ะ ต่อมาเราจะมาเย็บขอบแบบกันนะคะ ก็จะใช้ใบลิ้นกระบือค่ะ ผ่าให้เขามีความรู้สึกว่านิ่มมือนะคะ แล้วค่อยนำมาพับ เป็นกลีบ ลักษณะกลีบสามเหลี่ยม แล้วก็นำไปสวมเข้ากับขอบแบบ นะคะ แล้วก็ยกกลีบขึ้นมาแบบนี้นะคะ สวมเข้าไปในขอบแบบ ยกกลีบแล้วพลิกดึง ให้เรียบมาแบบนี้นะคะ แม็ก ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ให้แน่นหนาค่ะ การทำตัวกระหนกแบบนี้นะคะ ก็ สำคัญเลยก็คือการวางช่องไฟนะคะ วางช่องไฟให้เขาสม่ำเสมอกัน จะทำให้ชิ้นงานของเราออกมา สวยงามนะคะ ความละเอียดก็มีความสำคัญ แต่ว่าช่องไฟสำคัญมากกว่านะคะ ถ้าช่องไฟของตัวชิ้นงานไม่ดีงานก็จะออกมาไม่ค่อยสวยนะคะ ก็จะเย็บในส่วนของช่องขมวดหัวของตัวกระหนกก่อนนะคะ ค่อยไล่ขอบออกมาเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ทำเป็นวิทยาทานนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจศึกษาการเย็บแบบชนิดนี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าท่านใดที่เข้ามาศึกษาแล้วจะได้รับความรู้จาก การทำงานชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นชิ้นงานเล็กๆ แต่ว่า หลายๆท่านอาจจะยังไม่ เคยเห็นขั้นตอนหรือวิธีการทำนะคะอ่าแล้วก็จะเย็บไปเรื่อยๆจนเต็มขอบแบบ ที่นำใบลิ้นกระบือมาใช้ในคลิปนี้นะคะ เพราะว่า อ่าอยากให้เห็นสีสันที่แตกต่างจากใบตองนะคะ แต่ว่าการนำใบตองมาพับก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็ใช้ เทคนิคการเย็บเหมือนกันแบบเดียวกันเลยนะคะ อ่ะก็พับเป็นกลีบสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปสวมเข้ากับขอบแบบ นำส่วนแหลมค่ะหลบมุมไปอยู่ด้านหลังของขอบแบบนะคะ เพื่อเวลาเรายกกลีบแล้วเราพลีทขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่ามันจะได้เป็นสันหลบคมมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นความงามอีกแบบหนึ่ง อ่าส่วนอีกแบบหนึ่งก็เย็บไปตามขอบแบบเลยนะคะ เรียงมา อ่าก็จะมีการเทคนิคแล้วแต่ครูช่างหลายๆท่านนะคะ แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละท่านนะคะว่า จะให้งานออกมาในอารมณ์แบบไหนนะคะ ในส่วนของเย็บแบบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาเราก็จะนำ ใบโกศลนะคะมา แต่งไส้ลงในของตัวกระหนกนะคะ เดินเป็นลายเส้น ก้านขดนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียดของชิ้นงานของเราค่ะ พับเป็นกลีบกระพุ้งนะคะ แล้วก็วางลงไปในเย็บแบบของเรา แล้วก็ใช้เข็มด้ายค่ะเย็บเก็บรายละเอียดจนเต็ม ตัวแบบของเรานะคะ ซึ่งก็ไม่จำกัดแค่เฉพาะกลีบกระพุ้งนะคะ สามารถใช้กลีบอื่นๆได้เช่นกัน แล้วก็วัสดุอื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้เรามีวัสดุสองชนิดนี้คิดว่าสีมัน มาทำแล้วมันอาจจะลงตัวก็เลยนำมาทดลองทำให้รับชมกันนะคะ อ่าแล้วก็เย็บไปเรื่อยๆค่ะ เย็บไปจนเต็มแบบแบบนี้นะคะ ในส่วนชั้นด้านในสุดเลย ปกติก็จะลงในเป็น สนฉัตรหรือสนหางกระรอกนะคะ อันนี้มันหาไม่ได้ก็ถักเป็นตัวกระ ตัวตะขาบขออภัยค่ะ ถักเป็นตัวตะขาบแล้วก็มาเก็บ เป็นเส้นด้านในสุดนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ การประดิษฐ์เย็บแบบตัวกระหนกของเรานะคะ